สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของของฝันพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ สิมาตามตัวเลข กับแม่เพิ่นที่เพิ่นอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะชื่อว่าแม่กายเนาะค่ะ สิพามาฟังว่าเพิ่นได้ยินเสียงนกฮ้องงวดที่แล้วเพิ่นได้ยินนกมาบอกสี่สองสองเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นสิมาบอกตัวใด ก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มาฟังแม่กายไปนำกันเลยเนาะค่ะว่า เพิ่นสิบอกตัวใดงวดนี้เพิ่นได้ยินเสียงนกฮ้องไป ก็เลยสิมาติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะเด้ออ่าเป็นหยังเป็น
นอนก็บ่หลับเนาะ
เอ้เป็นหยังแม่ถึงเลขคือบ่ได้เงินเกาะ
นี่แหล้วลอตเตอรี่บ่ซื้อแนวอื่นนี่แหล้วมันก็เข้าลอตเตอรี่นี่แหล้วนี่บ่ได้เงินนี่
บ่แม่นซื้อบ่ได้ซื้อนั่นเนาะซื้อลอตเตอรี่
โอ้คุณเพิ่นอยู่พุ่นโอ้ซื้อลอตเตอรี่ แม่บ่ได้ซื้อใต้ดินเลยบ่แม่
แม่น นั่นตัว
ติ
มามื้อแรกห้องสามเที่ย
จ้ะ
สี่สองสองสี่สองสองนั่นวะ
ค่ะ
โอ้นกอันนั้นเนาะ
โอ
บัดนี้ก็หนี้ไป มื้อรุ่นมาห้องอีกก็สี่สองสองสี่สองสองก็ใบลอตเตอรี่มีบ่ซั่นมีใบเดียวแม่ซั่นเอาบ่ซั่นเอาแล้ว
จ้ะ โอ
<laughs> บ่ซื้อใต้ดิน
้ แม่บ่ได้ซื้อใต้ดินจักบาทเลย
แม่นบ่ได้ซื้อจักบาทไง
แม่
สวัสดี
ครับ
เสียดายเนาะว่า
จ้า
เอาเอา
หนูบ่ได้มาแว่เนาะว่าหั้นเนาะ
โอ้ย
ก่อนเลขสิออกเนาะแม่เนาะ
เอาเอาเอาไม่ก็ได้เอาไม่
เอาไหม
อืม
อันนี้เลขอิหยังน้อครับแม่
เอา
สี่สองสอง
นกฮ้อง
<laughs>
นกร้อง
<laughs>
นก
มันมันมาห้องอยู่ไสครับ
นกนกอยู่เรือนบ่
ห้องอยู่นี่แหละนี่ แต่ว่าบ่เห็นโตเนี่ยห้องอยู่ทางนี้
น้องอยู่บ่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
จ้ะ
อ้าวมันร้อง
ครับโอ
ร้อง สี่สอ้งสอง อ้าว มัน อ้าว
มันมาอีกไปแม่งวดนี้
<laughs> สองมื้อพู้นดิ
งวดนี้มันมาไปแม่
อันงวดนี้ไปปลงบาเมื่อวานนี่เนาะ แต่ว่าอยู่ดอนปู่
จ้า โอ้อยู่ดอนปู่
ครับ
หก
ค่ะ
สี่หกสี่ว่าซั่น
เอ๊ะ
อ้าว
หกสี่
นกอิหยังร้องบอกเป็นตัวเลข
มันแม่นตัวเก่าบ่ล่ะแม่นตัวเก่าบ่
งวดนี้เห็นบ่แม่
หกสี่หกสี่ว่าติครับ
เมื่อวานนี่
โอ้มื้อวานนี้
เมื่อวานนี้ครับ
อืม
มื้อวานหกสี่หกสี่
อ๋อ จัด
ไทยไทย
ครับ
เลยเนาะ
อุบลบ่เพิ่นมาปลงบา
ครับ
จ้า
บัดนี้ไปเพิ่นเอิ้นลงไปนำเพิ่นโทรเอิ้นมาแต่นาเพิ่น
ค่ะ
มันก็เลยพาไปปลง
อ้าวงวด
อ๋อ
บัดนี้พ่อใหญ่จำว่า
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันสี่สองสองงวดนี้มันฮ้องใหม่
ไปหนีว่าซั่น อย่าอย่าฟ้าวมาบอกแต่หัวปีหลายว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่จำว่า
อืม อืม
งวด
บัดนี้บ่แล้วดิเพิ่นทำพิธีดิบัด
ที่แล้วออกสี่ สี่สองสองว่าติบ่
จ้า
เพิ่นทำพิธีให้หมวดเพิ่นมาปลงบาน่ะ
ค่ะ
ห้องตัวใหม่ดิบัดนี้
อ๋อ
เก้าเก้าว่าซั่น
เออ หก
อืม
เก้าเก้าว่า
เก้า
ตัวเก่านั่นบ่
ซั่นบัดนี้เที่ยที่สามเสียงก็ว่าแม่นบ่แม่นเสียงอยู่นี่ดิคนละเสียงเลย
อืมคนละเสียงเนาะ
บัดนี้เที่ยที่สามนี่เก้าเก้าหกว่าซั่น
เอ
เก้าหก
อ๋อ
อตัวที่สาม
โอ้ ก็ได้พอเป็นแนวทางฝากเอฟ
มันสิเก้าเก้า
ซีแล้วครับ
เก้าเก้านะ
อ
ครับ
บัดนี้เที่ยที่สามมันสิว่าเก้าเก้าหกว่าซั่น
ืม
อันนี้คือนกตัวที่สอง
อ๋อ
นกตัวแรก
หกสี่
ห้องว่างใดแล้วครับ
อัน หกสี่ตัวเดียวกันอยู่หั่นน่ะ
อยู่ดอนปู่ตา อยู่ดอนปู่ตาติ
ตัวเดียวกันแม่นบ่แม่โอ
ตัวเดียวกันอยู่เสียงเดียว้กัน
เสียง
ตัวตัว
อยู่แต่ว่ามันเปลี่ยนตัวใหม่
เดียวกัน
ตัวเดียวกันที่บอกว่าสี่สองสองนี่บ่ครับ
บ่
ฮะ
อันสี่สองสองอยู่พี่เพีย
โอ้อันสี่สองสองอยู่พี่
สี่สองสองอยู่พี่ อ๋อ อยู่ อยู่อั่น
อยู่อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สี่
ครับ อืมอยู่บ่อน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
สองสอง
ศักดิ์สิทธิ์
อันนั้นอยู่ดอนปู่
ดอนปู่
อ๋อ
แต่ว่า
หกสี่กับเก้าเก้าหกนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
แต่สิแม่นแม่นเนาะ
ครับ
ครับ
แต่สมัยแต่กี้
อ้าว แม่นบ่แม่นแม่ก็ได้มา
จ้ะ
เฮ็ดนาแม่นบ่
สี่สองสองแล้วงวด
ค่ะ
ไปรกหญ้านา
ที่แล้ว
จ้ะ
อยากกินข้าวก็เลยมากินข้าวบัดนี้อยู่เทิงกกบกใหญ่น่ะหกเก้าหกเก้ามาได้ห้าพัน
อืม จ้ะ
มาได้ห้าพัน
โอ้ดีใจครับ
อ๋อ แสดงแม่ฟังเสียงนกออก
งวด งวดนี้ไต้ ไอ้นั่นได้บ่ครับ
เสียงนก
ได้แต่ลอตเตอรี่บ่ครับ
บ่ได้จักบาท
อ้าว
บ่ซื้อ
<laughs>
อ้าว บ่ซื้อ
ตัวอื่นซื้อหมดบ่ซื้อแต่ตัวนี้เนี่ย
ตะเอิ้น
อ๋อ
เออ
ว่าเจ้าของลอตเตอรี่แล้วติ
บัดนี้ปีรุ่นมานี่นี่ปีไทบ้านแดงตายเขาบอกต่อตายนี่แม่นบ่
ครับ
แปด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 ว่าซั่น
นกน่ะร้องแปดแปด
แม่นมีแต่อีวุ่นถูกอันหมวดแม่ไปเที่ยวพัทยานี่เลยบ่ได้ซื้อเลขพากันไปเที่ยว
อ๋อ นกตัวนี้ก็สิบ่
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
ระวังเด้อ
อืม
สิมีคนมาลักเอานกไปขังไว้บัดทีนี้ คันบอกแม่นปานนี้
นี่ก็ นี่ก็คือนกบอกเลขครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ฟังเอาเด้อครับ
จักสิ อืม
เพราะว่าแม่แม่เลาฟังแล้วเนาะ
บ้านนี้จักสิแม่นบ่แม่นน่ะเนาะ
ครับ
ก็สิซื้อไว้นะ
จ้ะ เอาซื้อ
ซื้อไว้
หกอันหกสี่กับอันหกสี่มันก็มาตรงกับตัวนี้อีกมันใบนี้ก็สิซื้อไว้อีกเนี่ยเนี่ย
ซื้อโลดแม่
ครับ
ครับ
สี่หกแม่นบ่
อ๋อสี่หก
ครับ
อืม
โอ้ตัวข้างหน้ามันนำ
มันห้องหกสี่แม่นบ่สิซื้อไว้อีกเนี่ย
ค่ะ อืม
หกสี่กับเก้าเก้าแล้วก็เก้าหกพอดี
หาให้เขาแล้ว แม่น
เก้าเก้าหก
ครั้งสุดท้ายคือเก้าเก้าหก
แม่น
โอ้เสียงชัดเสียงชัดครับนี่เอาท่านผู้ชมครับว่ากันไปเด้อ
งวดนี้เนาะ เสี่ยงไว้แต่เนิ่นเนิ่น
นี่แหละครับแม่กายเพิ่นก็มีหยัง
เสี่ยงไว้แต่เนิ่นๆเนาะ
จ้า
พิเศษล่ะครับ
เสี่ยงไว้แต่เนิ่นเนิ่นเด้อท่านผู้ชมก็ได้
ที่สีเว้าสีจาให้
แม่แม่กายบ่ฝันอีกบ่ครับเมื่อคืน
ท่านผู้ชมได้รับฟังครับ
บ่
อันนี้เพิ่นก็ตี
อ๋อ
สอง
เลขแม่นๆอยู่ครับ
บ่ฝัน
คืนแล้วบ่
แต่
อ๋อสองคืนบ่
ฝัน
ว่าที่ที่ฝันนั่นก็
ฝันครับ แต่นกมาบอก
แม่น
ก็ตีไปตามฝันนะครับ
อ๋อ
อืม เพราะว่า อั่น แม่คือแม่ แม่ มันคล้ายคล้ายว่าคนสัมผัสได้กับเสียงนกเนาะแม่เนาะ
จักก็สิว่าจั่งซั้นบ่
ถ้าร้อง ถ้าร้องได้ยินบัดใดออกบัด
อืม
บัดนี้อั่น
นั้น
กบเข้าเรือนน่ะก็บ่ตีว่าเก้าหนึ่งเนาะกบตัวเดียวเนาะ
เอา แม
ค่ะ
งว่ดผ่านมา
นั่นเห็นบ่
งวดงวดว่างหั้น
ว่าหนึ่ง
ผมคิดแล
ตีแต่เก้า
บ่แม่
้ว
สี่แม่นบ่
แม่นแม่เว้า
อ๋อจ้า
เก้า
นั่น
สู่ผม
จ้า
สี่เก้าศูนย์
แหละ
ฟังอยู่เก้าสี่เก้า
แม่นบ่
เออ
ศูนย์
อ๋อ
อันนั้นว่าเขาหู้นั่นเป็นศูนย์
กบเข้าเรือน
นั่นตั่ว
กบ
ครับ
เนาะ
กับหนึ่งเด้เอ้า ผมก็ยังตีอยู่
นั่น
ฝันเห็นคนนั่งใส่ร้ายมานำหนทางแม่นบ่
ผมก็ลืม
ครับ
อืม
มาฮอดหลักกิโลแม่นบ่
ครับ
ครับ
สิบเก้าเท่าใดหั้นน่ะ
โออ้
อยู่หลัก
อืม
แม่แม่
กิโลน่ะ
นั่นเห็นว่าผมบอกแล้ว
เพิ่นบ่ได้บอกผมเนาะเรื่องหลักกิโล
อืม
ว่า
มื้อนี้
อันคนน้อยเนี่ยอิหยังก็
เอ คนน้อยกำกำข้าวสาร
ห้าเก้าเนี่ย เพิ่นบอกบ่เพิ่นบอกไปเบิ่งหลักกิโลแกลืม
เป็นจั่งใด อ๋อครับ ครับ อ๋อ
อืม
อิหยังก็เบิ่งแล้วรวยห้าเก้าน่ะ
ครับผม
เบิ่งแล้ว อืม
เพิ่นบอกไปเบิ่งอยู่หลักกิโลอยู่เพิ่นบ่ไป
ครับ
เพราะว่าคนนั่งใส่ร้ายมาเพิ่นหลักกิโลแม่นบ่
อืม จ้ะ
ว่าเพิ่นมาขอส่วนบุญหรือมาบอกเลขนะ
อา
โอ้
บัดนี้เลขอยู่หั้นบัดนี้สิบเก้าน่ะ
สิบเก้าติแม่
เก้า หลักกิโลที่สิบเก้าว่าติ
อยู่หลักกิโลเนี่ย หลักกิโลใหญ่ๆอยู่ว่างนี่
ครับนั่นแหละครับ
ฝากเรือนหลังนี้ไปหน่อยหนึ่งเนี่ย
เป็นโชคลาภนะครับ ผู้ใดบ่มีดวงก็บ่ได้ก็เลยบ่ไปเบิ่ง
ก็สิแม่นจั่งซั้นน่ะเนาะ
เบิ่งรวยหาเก้าก็บ่ไปเบิ่งบัดตานี้ครับ
อืม เอางวดงวดนี้ล่ะเนาะแม่กัน
จั่งว่างวดนี้เนี่ย
มันคือสิคือสิ มาฮ้องบอกใหม่อีกบ่
บอกแต่หัวปีแท้เนาะ
ร้องก็ร้องหั้นแหล้ว ร้องตัวนั้น
ครับ
ฮ้องแล้วแล้วก็สินั่น
เดะหก
แม่น
หกสี่หั้นน่ะรึสิจั่งใดติ
เลยบ่ได้ยินเดะเนาะ
ครับ
จ้าสิแต่อยู่นี่บ่ได้ยินบ่แม่
บ่
อ๋อค่ะอยู่นี่บ่ได้ยิน
อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทันได้ยินเนาะครับ
บ่ทันได้ยิน
ไปยินอยู่ดอนปู่ตาเนาะครับ
จ้า
นกตัวที่หนึ่งก็บอกหกสี่เนาะครับ นกตัวที่สองก็เก้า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 ก่อนก่อนที่จบก็เก้าเก้าหกว่าซั่นครับ แม่กายเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อครับ
ครับผมก็ได้
นี่ผมลอกเลียนแบบเสียงเพิ่นเด้อครับ
เออ
ก็ซึ่งเพิ่นก็ให้หวยแม่นมาตลอดนะครับ
<chuckles>
เอ่อถ้าอยากให้เพิ่นตีเลขนะครับ
อืม
ก็จะตรงเลยครับ ก็โอกาสพลาดหน่อยครับ
จ้ะ เอาขอบคุณ
แต่ว่ากบ
อืม
นะแม่เด้อให้โชคให้หมานได้คือ
จ้า
ครับ
เก่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตีกบบ่ถือมักเก้าศูนย์หลาย
ค่ะนี่เป็นเสียงยืนยันจาก
ตอน ตอนที่ผมทายอยู่นะครับ
แม่กายเพิ่นอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
คือแม่กายเพิ่นมักเก้าศูนย์แฮง
เนาะค่ะ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ต้องเป็นเก้าสี่ก็เลยตีใส่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ จะเข้าไปเบิ่ง
มันอยู่ใกล้ๆเนาะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ที่แม่กายเพิ่นขออนุญาตบาดคำเด้อมาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อเนาะค่ะ บุญเอาโชคนำกันเด้อค่ะเด้ออืมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะอ่า <coughs> ค่ะแม่กายเพิ่นก็ยืนยันเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นนกก็ฮ้องบอกตัวนี้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าได้ยินบัดใดมันก็ออกตลอดเนาะค่ะ ออกตลอดงวดนี้ก็ฮ้องบอกหกสี่หกสี่กับเก้าเก้าหกเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อเป็นเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็เป็นกำลังใจออกหาตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็คือขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ